นิทานอีสปหนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนหนูน้อยให้เป็นคนดี ตอนหนูสามตัว หนูสามตัวซึ่งกระหายน้ำอย่างมาก ได้พบอ่างใบใหญ่ที่มีน้ำอยู่ก้นอ่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่อ่างใบนี้ลึกมาก พวกมันจึงตกลงกันว่าจะต่อตัวโดยการจับหางกันและกัน แล้วผลัดกันดื่มน้ำนั้น พวกหนูค่อยๆหย่อนหนูตัวแรกให้ลงไปดื่มน้ำก่อน แต่เมื่อหนูตัวแรกดื่มน้ำเสร็จแล้วนั้น น้ำในอ่างก็เกือบหมดเต็มที หนูตัวที่สองเห็นว่าน้ำเกือบจะหมดแล้ว จึงคิดในใจว่า อืม น้ำที่เหลือเนี่ยคงไม่พอสำหรับข้าเป็นแน่ ขณะเดียวกัน หนูตัวที่สามก็คิดว่า อืม เพื่อนๆคงดื่มน้ำจนหมด ไม่เหลือถึงข้าเป็นแน่นอนเลยนะเนี่ย ไม่นาน พวกหนูก็พากันกระโดดลงไปแย่งกันดื่มน้ำที่เหลืออยู่ เมื่อดื่มน้ำหมดแล้ว พวกมันจึงตระหนักได้ว่า อ่างนั้นสูงและลึกเกินกว่าที่พวกมันจะกลับขึ้นไปยังโลกเบื้องบนได้อีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันทำให้ปัญหายิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น